ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้ยังอยู่บ้านห้วยคอบตำบลหาดคัมภีร์อำเภอปากชม ไปเบิ่งอาชีพหนึ่งของชาวบ้านห้วยคอบก็คือการทำไม้กวาดพี่น้องทำไว้ใส่พร้อมทำไว้ขายพร้อมนี่นะตัดมาเองติ
แม่นค่ะส่วนน้อยค่ะ
อยู่สวนเฮาเนี่ยติอืมเราไปเฮียนทักมาแต่ได้ละปะคือเฮ็ดเป็นซะดอก
เฮ็ดนำเพิ่นนี่ล่ะ
เฮ็ดนำเพิ่นนี่ติโอ้ยเพิ่นเบิ่งนี่แน่นี่ตินี่ติ
เพิ่นน่ะของยายนะเราเฮ็ดงามงาม
อืมอันนี้อยู่นี่ตินี่นะอื
แล้วพวกไว้บ่ทันได้นั่นอยู่
มว่าซั่นพี่น้องวิถีชีวิตแถวบ้านห้วยเหียมอืมถักไม้กวาดเฮ็ดเอง อันอันนี้ที่เฮ็ดเองติพอนี่นะผู้ใดเฮ็ดอ่ะเออเอ
ตายใหญ่ที่บ่ได้ออกโทรทัศน์บ่
อ <laughs> เฮ็ดเองติ
เฮ็ดอัน
เออเฮ็ดใส่เอง
กันจอมพลังอยู่
อื
<laughs>
มแน่นอนแต่ว่าแค้มเก่ามาแต่สวนเฮานี่ติ
เออเออมาจะให้แต่ส่วนเฮาพุ่นละ
อ๋อ
เออ
คือเฮ็ดเป็นแล้วไปเรียนมาแต่ใด
อันเฮียนเฮียนนำเด็กน้อยนักเรียน
<laughs> เออสมัยสมัยสมัยนี้นักเรียนสอนผู้เฒ่าเนาะ <laughs> นักเรียนเป็นครูเนาะ
เออ เออ แต่ก่อนน่ะ เออเออเด็กน้อยเขาก็ฮัดมาคือกันเราไปฮัดเขาโตสนะกองน่ะ
เอ อดีแล้วเนาะบ่ต้องซื้อยากเนาะแม่เนาะ
เออก็พอได้ใช้
ครับผม
พอได้อันอันเพิ่นมาซื้อเขาก็ขาย
โอ้สุดยอด
เมื่อเช้านี้ยายก็ขายไปเทงแล้ว
เออค่ายอ่านเขาได้แล้วไหม
อันละห้าสิบห้าบาทยายก็ได้พันหนึ่งเมื่อเช้า
เออ ป๊าด
ได้พันเอ็ด
ขนาดเห็นเรียนๆซื่อๆได้พันหนึ่ง <laughs> เอ
ได้พันเอ็ดเมื่อเช้านี้นะ เราก็ได้ซื้อกระต้มขนมกินสุตากินให้ละ
อ ป๊าดกินไรแต่กินขนมเป็นพันพู้นเนอะ
อุ้ยก็ป่าเด้กุ้งเด้ เนื้อเด้ไข่เด้กะไรไปสละ
<laughs> เออ เออครับผม
เออน้อมก็ซื้อไล่มือ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
เออพากันมาแต่ใส่เนี่ย
เอามาให้คลิปยังเลยบ้านนั้นบ้านนี้ไปซะแนว
เออเออเออ
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ จ้า
ความ
พี่น้องบ้านนี้บ้านนี้ไล่จังไล่จังนี่นะอืมเฮ็ดเป็นอาชีพเลยตีนี้พอ
เข้มมาบ่ได้
โอ้แค่มามาใหม่ๆ
บ่ได้ตากอยู่
โอ้ โอ้แค่ใหม่ๆงามจังพี่น้องให้ผมถ่ายหนึ่งอืมบัดเอามาใหม่ๆเป็นจังซี่เนาะ
งาม
โอ้งามแต่ว่าเอามาใหม่ๆนะ
บ่ได้ตีอยู่
โอ้วันนั้นเขาต้องไปเอาตีเอา
เออไปตากแดดให้แห้งแล้วก็ตีนี่
เออตากแดดแล้วก็ตีโอ้บัดบ่ตีนี่งามจังเนาะ
ตีแล้ว อืม งามมันมันงามดอกมัน
เออนี่บอกเขาเอิ้นว่าดอกแคมนะเนาะ
เออดอกแคมดอกแคม
ใหม่ๆเป็นจังซี่พี่น้องอืมเอามาโชว์จักไม้เนี่ยพองามจังอืมดอกแคมอืมเนี่ยๆๆพี่น้องดอกแคมพี่น้องอืมเฮ็ดไม้กวาดเราเฮ็ดไม้ฟอยแล้วไปขายได้นะพอ
เอออันนี้เขาทักไว้อันนี้
บ่เอาเอาค่ายเอาค่ายได้ค่ายบ้านเฮานี่ติ
เดี๋ยวแต่
แล้วแต่
บ้านเขาก็ซื้อบ้านอื่นมาเห็นเขาก็ซื้อ
อืมอันนี้บ่หั่นตากปัดตากแล้วก็ไปตี
อืม
ตีแล้วสิเป็น
ตากอยู่
ตีแล้วสิเป็นสนิตินะพอ
เออตีแล้วงามไหมมัน
อืม
มากดอกมันมากมันสิหล่นหมดเลยนะ
ออกหล่นออกเบิดหลังจากตีแล้วมาทักทักเป็นสนิมาเนี่ย
เออ ตักเป็นนะ
อื ม โอ้เฮ็ดดีเก่งเนาะอันเท่าได้เนี่ยพอฟอยเจ้านะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทพี่น้องห้าสิบบาท เขาเฮ็ดเป็นอาชีพเลยตีบ้านนี้นะ
เออ
อืม
ก็บ่แม่นอาชีพไปว่าปีหนึง
อาชีพเสริมซะนี่ติ
ปีหนึงเอาเท่านึงเอาไปปีมีเท่าเดียวเด้
อืมปีหนึ่ง อืมครับ
ตัวนี้ก็นั่นนี่ก็เบิดแล้วนะจังแคมแก่ไล่ก็เอาบ่ได้ละ
โอ้ครับผม เป็นสนั่น
แก่ไล่มันก็ค่อยมันหักทบไป
อืมอืมครับผม
แต่เดือนนี้เบิดเดือนนี้แล้วก็เริ่มเสาแล้วหยุด
เอ๊ะแต่ผมเห็นอันบ้านเฮานี่มีรถอันนี้มีรถประจำตำแหน่งนี่สุขันเนาะนี่เนาะ
เออมีทุกบ้านแล้ว <laughs> ขึ้นเข้าเด้
<laughs> เออบ้านเฮาเป็นเข้าเนาะเฮาเนาะ
อืม
เป็นสนั่นพี่น้องเหตุบ้านห้วยเหี่ยม